นะอารุณสวัสดิ์ยามเช้านะฮะก็ ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะสำหรับ ผู้ที่มาใหม่ทั้งสี่ ห้าท่านนะบุคลากรเพิ่มขึ้น ตั้งแต่นู่น นะช่างสี่คนนะพร้อมกับ อุบาสกหนึ่งท่านก็คือคุณหมอป้อมนะ ก็ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง ที่เรามา อยู่วัดกันอย่างอบอุ่นทีเดียวนะทั้งๆที่อากาศที่นี่ก็ยัง เย็นนะอย่าบอกว่าหนาวยังไม่หนาวฮะ แค่เย็นเฉยๆ เออเมื่อวานนี่ โอ้โหนี่แบบ ต้องบอกว่าหล่อหลอมนะ เตรียมต้อนรับช่างทั้งหลายโดยการถอนหญ้า โอ้โห น้ำหูน้ำตาน้ำมูกไหล ลมโอ้โหพัด โอ้โหสุดยอดเลย อากาศที่นี่ต้องบอกว่า หนาวลมนะหนาวลมจริงๆไม่หนาวเท่าไหร่หรอก ใช่ไหม <laughs> ดูพอบอกว่าจริงๆไม่หนาวเท่าไหร่ปุ๊บ ทำหน้าแบบพยักหน้าแต่ยิ้มยิ้มนี่หมายความว่าไงไม่จริงนะ <laughs> โอเค เมื่อวานพูดถึงเรื่องของ อ่าวันนี้อีกกี่วันออกพรรษา
อีกยี่สิบสองวัน
เฮ้ยยี่สิบสองเหรอ ฮะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยพูดไปเล่นดิ ยี่สิบสองแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสองเหรอโอ้ไวมากอีกกี่วัน ทอดกฐินวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิล
ยี่สิบแปดวัน
โอ้ยี่สิบแปด
สี่ สุดท้าย
นะ หน้าต่างกระจกสียังอยู่ยังอยู่บนเรืออยู่เลย <laughs> ยังมาไม่ทัน นะ ก็เราก็รอกันก่อนนะ ยังมีชีวิตดีอยู่หรือ
สบายดี
นิ่งนิ่งตายหาหมดแล้ว <laughs> นะ นะขออีกทีขออีกทียังมีชีวิตดีอยู่หรือ
ดีค่ะ
โอ้โหพวกนี้ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย <laughs> อยากจะพูดเรื่องหอฉันคุณยายที่ได้รับมอบหมาย จากหลวงพ่อธรรมชโยนะท่านบอกว่า ปีหนึ่งเสร็จไหมลูก โอ้โหปีเสร็จไหม เสร็จไหม
เสร็จ
โอ้ยืนอยู่ตรงนั้นก็ต้องตอบเพื่อเสร็จอยู่แล้วล่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวก็ลุยกัน ไปเบื้องหน้าแล้วกันว่ามันจะเสร็จยังไง นะ วันแรกที่ได้รับมอบหมาย <coughs> ถ้าจำไม่ผิดประมาณช่วงพฤศจิกา นะซึ่ง ท่านก็ บอกว่า อยากจะให้มากลั่นแผ่นดินนะ เนาะ วันที่สามสิบเอ็ด ธันวา นะพร้อมกับต้อนรับศักราชใหม่การแผ่นดินเพื่อสร้างหอฉันคุณยายนะ พูดง่ายว่า เกลี่ยดิน ทั้งผืนหอฉันคุณยายเนี่ยสามหมื่น นะใช่ป่ะสามหมื่นสองพัน ตารางเมตรเนี่ย นะ ให้เสร็จภายในหนึ่งเดือน โอ้โห คำว่าเสร็จภายในหนึ่งเดือนนี่ซีเรียสไหม ซีเรียสสิเพราะว่าอะไรเพราะว่าเต็นท์ก็ยังอยู่ อะไรก็ยังอยู่ แล้วก็ แบบก็ไม่มี รับนโยบายมาปุ๊บสิ่งที่ต้องเร่งทำที่สุดก็คือ เร่งแบบ และท่านก็บอกว่า อยากจะให้วันอาทิตย์ต้นเดือนคือวันที่ห้ามกรา เป็นวัน ติดแผ่นทอง เสาเอก ของหอฉันคุณยาย นะแบบไม่มีเลย นะให้ปิดแผ่นทองเสาเอกแล้วอะ เราก็อื้อหือสุดยอดเลย นะ ก็ช่วงนั้นต้องบอกว่าทำงาน ทำงาน ประชุม คิดแบบ นะอยู่ เกือบตลอดยี่สิบกว่าชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยวันๆเนี่ยทำแต่งานทำแต่งานทำแต่งาน เนี่ยไปบริษัทออกแบบนะ มาประชุมงานต่อ แม้แต่ว่า ในเวลาเดียวกันที่แบบยังไม่เสร็จ นะได้ยินไหม ได้ยินไหมเอ่ย ในเวลาเดียวกันที่แบบไม่เสร็จ ก็ยังต้อง เตรียมตอกเสาเข็มด้วย และท่านก็กำหนดดีเดย์ ที่จะตอกเสาเข็มต้นแรกวันที่เท่าไหร่นะ หืมวันคล้ายวันเกิดคุณยาย สิบเก้ามกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โอ้โห ถามว่าเครียดไหมเครียดนะเพราะว่าอะไร ยังไม่มีแบบเลย ยังไม่มีพิมพ์เขียวเลยแล้วยังไม่ยังไม่ได้คำนวณโครงสร้างเลย แต่ต้องกดเข็มแล้ว ทีนี้ก็มีเสนอไอเดียมาก็ พระอาจารย์ขจรศักดิ์ในวันนั้นณตอนนั้นท่านบอกว่า ระบบการก่อสร้างมันมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง คือถ้าเรารู้เรื่องโครงสร้างแล้วเนี่ยเราก็กดเข็ม ตามเสา ที่ ที่ให้มันแข็งแรงนะพูดง่าย มีเสามีคานใช่ไหมฮะถ้าเรารู้คานมีตอตอหม้อเรียบร้อยแล้วก็กดเข็มตามนั้น กดให้ลึก ไปถึงจุดที่แข็งที่สุดของโลก เขาเรียกว่า ถึงชั้นหินเนี่ยนะ นั่นวิธีหนึ่ง แต่อีกวิธีหนึ่งคือ ถ้าไม่มีแบบ ก็กดเข็มปูพรมเลยครับ คำว่ากดเข็มปูพรมคืออะไร กดมันทุก ทุกห้าเมตรเลย กดเข็มทุกห้าเมตรไปเลย แต่ไม่ใช่เข็มยาวใช้เข็มสั้น กดเข็มทุกห้าเมตรและ เทพื้นเนี่ยเทพื้นหอฉันเนี่ย ให้เป็นพื้นคอนกรีต เนาะ หนาเป็นเมตรอ่ะ พูดง่ายพื้นหอฉันคุณยายเนี่ย ทำเป็นตอหม้อเลยเป็นตอหม้อยักษ์ ขนาด สามหมื่นกว่าตารางเมตร เอาไงดี ในทีมงานก็เลยบอกอืม นโยบายหลวงพ่อท่านมาอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องลุยอย่างเดียวเลย อ่ะท่านบอกว่า แบบไม่มีต้องกดเข็มกดเลย พอบอกว่าเริ่มกดปุ๊บก็ต้องรีบหาผู้รับเหมาที่จะมากดเข็ม กดเสาเข็มนะ วันที่ สามสิบเอ็ด ก็มาเป็นมา ทำพิธีกลั่นแผ่นดิน นะ วันที่ห้ามกรา ก็ แปะแผ่นทองเสาเข็มต้นแรก วันที่สิบเก้ามกราก็กดเสาเข็ม และท่านก็บอกว่า <coughs> ปีเดียวเสร็จไหมลูก เสร็จไหม ยังย้ำอีกนะปีเดียวเสร็จไหม โอ้โหสุดยอดจริง ตอนนั้นเนี่ย แบบเนี่ยเสร็จภายในประมาณสามเดือนได้ พอแบบเสร็จปุ๊บ หลวงพี่ได้เรียนรู้ในเรื่องของการตัดเขาเรียกว่าถ้าภาษาช่างเขาเรียกว่าตัดสับ ก็คือเอาผู้รับเหมาเราไม่ได้ เราไม่ได้หาผู้รับเหมาใหญ่มา เพราะถามว่าทำไมเราไม่เอาผู้รับเหมา ผู้รับเหมาใหญ่มา เพราะผู้รับเหมาใหญ่นี่ เขาจะมาก็ต่อเมื่อ มีแบบแล้ว เพื่อมาประมูลราคา สองสามเจ้าแต่นี่แบบเรายังไม่มี เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้อง ทำงานแบบว่าจ้างเอง อ่ะเข็มเจ้าหนึ่ง นะงานปูนคอนกรีตอีกเจ้าหนึ่ง งานเหล็กอีกเจ้าหนึ่ง นะงานหลังคาไฟเบอร์กลาสอีกเจ้าหนึ่ง หลังคาไฟเบอร์กลาสคืออะไร ก็เจดีย์ของคุณยายนี่แหละ ที่จะ เอาขึ้นมาเนี่ยทำเป็นไฟเบอร์กลาส นะเพื่อเป็นธารน้ำตกด้วย ก็วางแผนกันอย่างนี้ ตัดจับทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดเจ้าได้ เนาะ แล้วงานเร่งแบบนี้นี่มี ช่างอยู่ในหน้างานประมาณเป็นร้อย และในทุกๆวันเนี่ยเกือบทุกวัน หลวงพ่อตาท่านก็จะมาเดินดูเดินตรวจงาน ถ้าเป็นไปได้ เดินดูเดินตรวจงาน ส่วนหลวงพ่อธรรมะท่านก็จะ หมั่นถามอยู่ตลอดว่าถึงไหนแล้วทำอะไรบ้าง และท่านก็จะแจ้งนโยบายให้นโยบายมา สิ่งหนึ่งที่หลวงพี่ได้เรียนรู้จากการ สร้างหอฉันคุณยายก็คือ หนึ่ง การทำงานแบบ ทุ่มชีวิตเป็นเดิมพันนี่มัน เป็นยังไง สอง คำว่าไม่ได้ไม่มีเนี่ย มันมีอยู่ในทีมนี้จริงๆนะสาม เรื่องการวางแผน จริงๆจะต้อง เรียงลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่คือเรื่องระบบปกติ แต่ในเรื่องการทำงานของวัดพระธรรมกายที่หลวงพ่อท่านเนี่ย ใจท่านไวมาก เพราะฉะนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่อาจมันอาจจะไม่เป็นเป็นตามนั้นก็ได้ มันอาจจะแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำพร้อมกันเลย แต่ว่าแค่ เอามาจัดเรียงลำดับว่าโอเคถ้าหนึ่ง สอง สามเสร็จปุ๊บสี่ ห้า หกประกอบ ประมาณนี้ พูดง่ายมันก็คล้ายๆกับ ทำกุฏิหลวงพ่อนั่นแหละ แต่ว่าขยายขนาดให้มันใหญ่โตขึ้น นะ แล้วก็ ท่านประธานในพิธีที่ก่อสร้างก็คือ หลวงน้ำหมู พอเวลา เรียนถามท่านบอกว่าแล้ววัสดุอุปกรณ์จะใช้อย่างไรดีเนื่องจาก งบประมาณก็จำกัด ท่านก็บอกว่า คุณยายเคยสอนไว้ว่าจำไว้ดีนะนี่นะคำนี้นะไม่เคยได้ยินเลยนะ คุณยายเคยสอนไว้ว่า เราคนจนต้องใช้ของดีๆ เราคนจนต้องใช้ของดีๆ แต่ของดีๆไม่จำเป็นจะต้องแพง ดีด้วยคุณภาพ เพราะฉะนั้นพอบอกว่าเราคนจนต้องใช้ของดีๆ แล้วท่านยังบอกท่านก็เลยเล่าให้ฟังสมัยที่สร้างวัดใหม่ๆท่านบอก รางน้ำทุกอย่างเนี่ย <coughs> นะ คุณยายให้ใช้เป็นสแตนเลสให้หมดเลย เพราะ เราเป็นนักปฏิบัติธรรม ถ้ามัวมานั่งตามดูแล พวกอย่างเนี้ย เดี๋ยวมันก็ชำรุดเดี๋ยวมันก็พัง แต่ถ้าของดีเนี่ย ทีเดียวเลย นะ จึงเป็นที่มาที่ไปว่าอ๋อทำไมหอฉันคุณยายเนี่ยใช้รางน้ำสแตนเลส เนาะโอเค ต่อไป พื้นใช้พื้นอะไร ก็ต้องใช้พื้น หิน หินแกรนิโตเขาเรียกกระเบื้องแกรนิโตเป็นคล้ายๆกับหิน หินแกรนิตแหละ แต่เป็น หินแกรนิตที่ย่อยทำเป็นแผ่นกระเบื้อง นะ ส่วนเสาเอง พอบอกว่าทำถวายคุณยายปุ๊บ ก็เลยมีดำริว่าอยากจะ ให้รวมใจลูกหลานยาย ที่จะ มาเอาบุญใหญ่กับคุณยาย รวมใจยังไงอ๋อ โดยปกติหินเกล็ดเนี่ยถ้าทำเสาหินใช่ไหมหินเกล็ดเนี่ย มันก็จะมีเม็ดสีขาวบ้างเม็ดสีน้ำตาลบ้าง สวยบ้างไม่สวยบ้างอย่างนี้ โอเค ก็ พอบอกให้ รวมลูกหลานยายเนี่ยมาเอาบุญใหญ่กับคุณยายก็เลย สร้าง วัฒนธรรม เหมือนกับที่สร้างโบสถ์ โบสถ์วัดพระธรรมกายเป็นโบสถ์ที่ไม่ได้ทาสี แต่เป็นโบสถ์ที่คัดหินเกล็ดสีขาว โดยศรัทธาสาธุชน มานั่งคัดหิน พูดง่าย หินหินทั้ง สักกระบุงหนึ่งเนี่ย ก็จะมีเม็ดสีขาวๆเนี่ย ปนอยู่ อาจจะหนึ่งในสี่หนึ่งในห้าอะไรอย่างเงี้ยก็ เอาแต่เม็ดขาวๆออกมา จนเป็นโบสถ์วัดพระธรรมกาย นะนี่คือประวัติโบสถ์นะโบสถ์ที่วัดนี่แหละ แต่ทีนี้ อ่ะ งั้น เราก็ เดินรอยตามแล้วกัน นะทุกคนจะได้ มีส่วนร่วมในบุญกับกับคุณยาย จึงไปให้ศรัทธาสาธุชนที่มาเนี่ย มากี่คนก็มา เพราะอะไรกว่าจะได้เสาต้นหนึ่งนี่คัดกัน คัดกันอิ่มเลยแหละนะ พอคัดเสร็จหินขาวๆเนี่ยหินเกรดขาวๆก็ เอามาขัดนะแล้วก็เอามาล้าง เป็นเสา หอฉันคุณยาย ส่วนไอ้เม็ดที่คัดออกเอาไปทำอะไรฮะ เอาไปทำอะไร ก็เอาไปทำทางเดิน นะเอาไปทำ โครงสร้างอะไรก็ว่ากันไป เป็นอย่างนี้ นะ ส่วนหลังคาส่วนหินแกรนิตที่เป็นตัวครอบหลังคา เชิงชายทั้งหมด ก็แปลหินแกรนิตสีเทา หลวงพี่จำได้เลยตอนนั้นนี่ จึงได้เรียนรู้ว่าอ๋อวิธีการ ปูหินแกรนิตเนี่ย มันปูอย่างนี้ ให้หลวงพี่ รับมอบหมาย ในเรื่องการเรียงหิน ถามว่าเรียงหินยังไงอะ คือในหินก้อนหนึ่งที่ตัดออกมาจากภูเขาหินเนี่ย เขาเรียกว่ามาเป็นบล็อก ในบล็อกนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งสีอ่อนสีเข้ม แตกต่างกันใช่ไหมฮะเออ แล้วหิน แผ่นหินก้อนแผ่นหนึ่งเนี่ย ประมาณเมตรหนึ่งเนาะ สูงประมาณเมตรยี่สิบ โอ้โหสุดยอดเลย แล้วให้หลวงพี่มานั่งเรียง เรียงโอ้หมดเวลาพอดีช่วยชีวิตไว้ คือ คือถ้าเราถ้าเราไม่เรียงหินเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเวลาปูหินออกมาแล้วเนี่ยมันจะ เหมือนกับสเปะสปะ ขาวๆดำๆอ่ะสลับกันไปอย่างเงี้ย แต่ถ้าเอาเรามาเรียงเฉดก่อน ตั้งแต่เข้มนะไปถึงอ่อน แล้วเอาหินแผ่นหินทั้งหมดเนี่ย มาปูไว้ที่พื้นอ่ะ แล้วก็มานั่งเรียงทีละแผ่นเอางี้ดีกว่า แล้วก็ทำ number เพื่อเอาขึ้นไปติดเนี่ย เนี่ย หลวงพี่เนี่ย ยืนเรียงหินอยู่ โดยที่มีช่างนะประมาณนี้แหละนะหุ่นประมาณเนี้ย <laughs> สี่คน เป็นลูกมือให้ช่วยช่วยยกหินสลับโอ้โห จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย ผิวหลวงพี่นี่นะ ในเนี้ยไม่มีใครดำกว่าหลวงพี่เลยตอนนั้น มันจริงๆตอนนั้นนะ โดยเฉพาะวันที่ หลวงพ่อท่านอยากให้เปิดใช้ มาทำพิธีเปิดก่อน นะ เท่าที่จำได้เนี่ย ก็คือพอยก หลังคา นะก็คือยกหอเจดีย์น้อยคุณยายขึ้นไปแล้วเนี่ย วันที่ประมาณวันที่สิบเก้าพฤศจิกาหรืออย่างไรนี่แหละ นะก็ถือว่าเป็นวันที่ อยากจะฉลองด้วยทำพิธีกดปุ่มเปิดวันแรก โอ้โหวันนั้นพี่จำได้เลยว่าคืนก่อนหน้านั้นคืนหนึ่งเนี่ย พื้นหอฉันทั้งหมดเนี่ย นะประมาณหมื่นตารางเมตร ยังไม่ได้ปูเลยนะ ยังไม่ได้ปูกระเบื้องอ่ะ ทำยังไงดีพรุ่งนี้จะเปิดแล้วทำยังไงดีพรุ่งนี้จะเปิดแล้ว เอาวะตัดใจ ก็คุยกับ พระอาจารย์หลายรูปที่ ดูแลเจ้าภาพที่เป็นผู้รับเหมานะ ก็เลยกระจายข่าวไปว่า อยากให้ผู้รับเหมา ทุกคนน่ะหรือว่าเจ้าภาพที่มีเป็นผู้รับเหมาทุกคนน่ะ มาเอาบุญปูกระเบื้องกับหอฉันคุณยาย โอ้โหครับ วันนั้นนี่มากันเป็นร้อยเลย <laughs> คือผู้รับเหมาปูไม่ทันไงเพราะฉะนั้นก็เลยตัดใจว่า งั้นก็ไปเชิญญาติโยมแล้วกันที่เป็นที่ปูกระเบื้องได้มาหมดเลย มาเนี่ย มากันเป็น หลายทีม พอมาเสร็จแล้วก็แบ่งกันเลยว่าอ่ะโซนนี้ปูโซนนี้ปูตรงนี้โซนนี้ปูตรงนี้อ่าพี่ปูตรงนี้ เนาะ โดยที่หลวงพี่เนี่ยเป็นคนยืนดูว่าเฮ้ยเฮ้ยปูแล้วให้มันเท่าให้มันเสมอนู่นนี่นั่นนะเป็นคนตัดตัดสินใจว่า มันได้ได้ได้แนวไหม ระดับได้ไหมอะไรต่างๆ เอางั้นนะ เสร็จตอนตีห้าครับ แห้งไหมปูน ฮะปูวันนั้นคืนนั้นแห้งไหม
แม่
ไม่แห้งฮะไม่แห้งแน่นอนฮะ แล้วทำไงอะไม่แห้งแน่นอน นะ ประมาณ เก้าโมงสิบโมงก็ทำพิธีเปิด พอทำพิธีเปิด โยมโยมหลวงพี่ก็ยืนยืนเล็งๆอยู่ ตรงนั้นตรงตรงนั้นยังเปียกๆเลยเนี่ย เราก็ยืนลุ้นอยู่พอยืน โยมเดินผ่านปุ๊บอุ้ยขยับได้ <laughs> คือเนื่องจากปูนมันยังไม่แห้งไงไม่เซ็ตตัวเนี่ยมันก็ขยับเนี่ย เนาะ แต่ก็เอาผ่านงานไปก่อน ไม่แห้ง แต่คำสั่งคือคำสั่งนโยบายคือนโยบายเสร็จต้องเสร็จ ก็เสร็จ ปูพื้นเสร็จ แต่ขอไปพอปูพอปูคือวันนั้นเสร็จแล้วทำไงต่อ
หรือ
รื้อ <laughs> รีบรื้อ รื้อออกบางส่วน รื้อรื้อรื้อ แล้วก็ให้บริษัทที่เขาปูเนี่ย บริษัทปูกระเบื้องจริงๆเนี่ยให้เขารับผิดชอบปูให้มันสวย เนาะ นะ แล้ววิธีการตรวจว่ามัน เรียบหรือไม่เรียบ ตรวจยังไง ให้ทายเวลาตรวจ
โยนเหรียญ
ไม่ใช่โยน นะโยนนั่นมันโยนอย่างเงี้ย ต้องใช้ หลวงพี่ใช้วิธีกลิ้งเหรียญนะ ปึ๊บ เวลาตรวจตรวจรับงานนะตรวจรับงานกลิ้งเหรียญปึ๊บเอาไปใช้ก็ได้นะ เนะ พอตอน พอพื้นที่มันมันมันกระเดิดอ่ะ พอเวลากลิ้งไปปุ๊บ มันจะปึ๊ดเหรียญจะวิ่งปึ๊ดอย่างนี้
อ๋อ
อ่าหลวงพี่บอก อันนี้ไม่เรียบไม่เรียบ ตอนนั้นนะหลวงพี่เป็นที่เกลียดชังของช่างมากเลย มาก นะ จนตอนนี้แหละหลวงพี่มา เขาเรียกอะไรพอมาต่างประเทศนะ มาทำงานก่อสร้างเองใช่ไหม นะ เดี๋ยวนี้ ใจดีแล้ว <laughs> เพราะอะไรเข้าใจแล้ว <laughs> มันยากอย่างนี้เองเนาะ โอเค ก็ดีไหม
ดีค่ะ
เป็นเบื้องหลังที่ ไม่เคยมีใครเล่าให้ฟังหรอก แล้วภาพในใจมันก็เออสิ่งนี้มันเคย ผ่านมาแล้ว นะ แม้แต่ว่า เหล็กนะโครงเหล็ก ที่อยู่บนหอฉันคุณยายอ่ะ สูงประมาณสิบสอง สิบสองเมตร โครงหลังคานะ พอเวลาเดินตรวจงานเนี่ยกว้างประมาณสัก ประมาณ ยี่สิบห้าเซนสามสิบเซนได้ นะพอเวลาเดินตรวจงานเนาะต้องเดิน เดินเดินบนนั้นอะ สูงมาสิบสองเมตรอะเดินโอ้โหสุดยอดเลยสนุกมาก น่า พวกอายุอานาแบบเราก็ยังสนุกอยู่ นะจริงๆอายุเท่าเท่าเท่านี้จริงๆนะตอนนั้น เพราะที่บวชยี่สิบสี่ใช่ไหมยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดประมาณนี้แถวๆยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละ
เลยแล้วค่ะอายุเลย
พี่ป้อมเลยแล้วค่ะเลยไปเยอะแล้ว
สาม สามสิบแล้ว
โอ้แต่หน้าหน้ายังอ่อนอยู่ไงแหม โอเคอ่ะตั้งใจรับพร นะฮะ นั้นเรากลับตารวมใจเบาๆไว้ที่ศูนย์กลางความบริสุทธิ์ ให้ใจของเราแช่มชื่นเบิกบานผ่องใส ให้เป็นที่ดึงดูดความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นกุศลให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ปรารถนาได้ทรัพย์ให้มีทรัพย์สมบัติหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ อายุขัยยืนยาว สร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างตลอดต่อเนื่อง ให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายที่สว่างไสวรู้แจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ให้ได้สร้างบารมีตามติดมหาปูชนียาจารย์ไปทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรมจงทุก ประการเทอญ ตั้งใจรับพรนะ สัพพโร อาวินิมุตโตสัมปสันดาปวัชชิโต สัมภเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัมภโรโควินันสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลนสเนจังวุฒาปจายโนจันตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ ตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
อ่าให้รวยๆจ้า นะแล้วก็ส่งกำลังใจ ในการสร้างบารมีให้ทุกๆคนเลย นะมอบ mini heart ยิ้มใสปิ๊งปิ๊ง อ่าโอเคแล้วเจอกันใหม่จ้า